สวัสดีครับ พงษ์ศิริ สุกี้บะหมี่เกี๊ยว
ครับ วันนี้เราชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเป็นไง
ก็เกินปอนด์ครับ
เกินปอนด์หนึ่งนะ เราซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
สุกี้บะหมี่เกี๊ยว
ผู้บังคับซ้อมมีใครอยู่บ้างตอนนี้
มีพรพิทักษ์แล้วก็ ไม่กวนครับ
ครับ เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็สามอาทิตย์ครับ
ครับ วันนี้ต้องพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
สมานชัยครับ
เคยเจอเขาไหม
เกินอยู่หนึ่ง
ไม่ครับ
แล้วได้ดูเทปดูฟอร์มมาไหม
ปอนด์นะ
ก็ดูครับ
เป็นไงเขามีอะไรบ้าง
ดูแข้งซ้ายครับ
พรุ่งนี้วางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ครับผม แล้วล่าสุดชกที่ไหนมา
ก็ที่นี่นะ
ที่นี่นะ เป็นไงวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะใครมานะ
เพชรไพลินครับ
ก็โอ้โหเรียบร้อยเลย ก็เจออีกครั้งเอาไหม
ก็ได้
<laughs> พอชนะมาสองแล้วเนาะ แต่สมานชัยยังไม่เคยเอาเราใหญ่แล้วครับ
อย่าง ที่หกครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
หกสิบเอ็ดหกสิบสอง
ครับพื้นเพเราเป็นมวยอะไร
เอามวยฝีมือ
ครับจากซ้ายหรือขวา
ขวา
สูงร้อย
หกสิบสาม
ชกมวยรวมๆประมาณ
สามสี่
ฝากช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
แล้วก็เป็นกำลังใจครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอโชคดีครับ
สวัสดีครับ
สม
สมานชัยสอสมหมายครับ
สมานชัยวันนี้เราเจอใคร
พงศิริครับ
ไม่เคยชกกันนะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ไม่เคย ร้อยยี่สิบห้า
เมื่อกี้มาเหยียบตาชั่งเป็นไงมั้ง
ร้อยยี่สิบห้าจุดแปด
ก็ เกินไหม
พอดีครับ
พอดีนะเราไปซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
สอสมหมายครับ
สอสมหมายกี่วันนะซ้อมมา
ประมาณประมาณสองอาทิตย์ได้
ของเราประเภทยังไง
ฝีมือครับ
ของเขาในคลิปในคลิปเห็นไหมเขาประเภทยังไง
ต่อยหมัดเตะขา
เราน่าจะ ลอยกว่าเขาไหม
น่าจะร้อยกว่านิด
ลอยกว่าเราสูงเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเก้า ปีนี้ยี่สิบห้า
ชกมวยมารวมๆสามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ร้อยกว่า ชนะหนึ่งครับ
ชนะหนึ่งล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ล่าสุดร้อยยี่สิบหกครับ
วันนี้ก็ร้อย
ร้อยยี่สิบห้า
ยี่ห้าโหลดลงมาหน่อยคุมกิโลได้เอา
ประมาณสามสามโลได้
ก็สบายๆอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
สตูลครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ว่าพี่น้องชาวสตูลเสียใจด้วยเต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดีครับ